สรุปประเด็นทองคำนะครับคุณผู้ชมครับประจำวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคมของเรานะครับโดยภาพรวมแล้วทองคำก็ยังคงเป็นทิศทางฝั่งของหน้า buy นั่นแหละครับเมื่อคืนนี้เป็นเพียงแค่แรงเทขายทำกำไร และก็นำไปเจอเอฟเฟกต์จากการที่ดอลลาร์แข็งค่าเท่านั้นเองครับไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่า โซนแนวรับที่มีความสำคัญและก็แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยเมื่อคืนนี้ยังลงมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ในส่วนของตัวแนวรับไปซึ่งจะเป็นจุดแนวรับที่บอกกับนักลงทุนเลยว่าเอ๊ะโซนเนี่ยถ้าทะลุลงไปได้เนี่ยหน้า buy เรามีปัญหานะครับผมใช้คำว่ามีปัญหาเลยนะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ลงไปแตะแปลว่าไม่เป็นไรยังสามารถลุ้นได้ นี่ครับคือโซนสีน้ำเงินด้านล่างส่วนโซนสีน้ำเงินตรงนี้ด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโซนวัดกำลังกราฟถ้าทะลุขึ้นไปด้านบนได้อ่าโอเคค่ะฉันก็พร้อมที่จะกลับไปเป็นหน้า buy ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปไม่ได้แล้วก็นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าราคาทองคำนั้นก็อาจจะ อืมยังไงดีครับมันมันก็อาจจะยังมีสิทธิ์ในการลงต่ออยู่ละเพราะว่าตาม pattern ทางหลักของเทคนิคเนี่ยเขาได้มีการเริ่มที่จะฟอร์มตัวขึ้นมาแล้ว มาคุยกัน นะครับเริ่มต้นจากขา buy ก่อนเลยขา buy ในระยะยาวคุณครับมีปัญหาไหมทองคำจะยังขึ้นทำ high ใหม่ได้หรือไม่จำตอนที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนทองจะหลุด สองพันหกร้อย ได้ไหมครับหรือว่าต่ำกว่านั้น ผมก็ยังคงให้มุมมองเหมือนเดิมครับว่าทองคำเนี่ยสำหรับหน้า buy การถือครองระยะยาวมันไม่ยากหรอกครับกับการที่จะกลับขึ้นไปทำ high ใหม่เช่นอาจจะสูงกว่า สองพันแปดร้อย มันก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้ถ้าเป็นการถือระยะยาวนะครับ ถ้าเป็นการถือระยะยาว สองพันแปดร้อย ไม่ได้น่ากลัวครับเนื่องจากในปีหน้าเนี่ยเราจะเจอทั้งสงครามที่เป็นสงครามแบบจริงๆและก็เจอทั้งสงครามการค้ารวมกับในเรื่องราวของการเมือง พบว่าน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนทองคำให้ได้ในระยะยาวประกอบกับการที่ลุงโดนัลด์ทรัมป์ที่ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าเขาจะปลดคุณลุงพอเวลแต่การ เขาเรียกว่าการสัมภาษณ์ล่าสุดจากสำนักข่าวเนี่ยนะครับเคยสัมภาษณ์กับลุงทรัมป์ว่าคิดยังไงกับลุงพอเวลจะปลดเขาจริงไหมลุงทรัมป์บอกว่าไม่ได้มีแนวโน้มนะครับไม่ได้มีแนวคิดที่จะปลดลุงพอเวลก็อาจจะให้เขาทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ช่วยหนุนนำให้กับราคาทองคำขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับดังนั้นผมก็เลยยังคงให้มุมมองเหมือนเดิมว่าในระยะยาว นักลงทุนจะสามารถเทรดทองคำเป็นแบบว่าหน้า buy ได้ก็คือลงมาเฉลี่ยไม้ดีๆนะครับห่างกัน สามพัน จุด สี่พัน จุดค่อยออกไม้หนึ่งแล้วก็อย่าลืมครับดูขนาด lot size แล้วก็เงินทุนให้มันเหมาะสมด้วยนะฮะอย่างตอนนี้พอร์ตผมเองนักลงทุนก็เห็นว่ามีไม้ buy อยู่แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆจะเทรดทองคำแบบรายวันนะฮะจะมาเปิด buy ทิ้งแบบผมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะอันนั้นต้องคุยกันตามเหตุและผลก่อนเพราะอะไรเพราะว่า การที่ผมเทรดไม้ buy ทิ้งเอาไว้หลอตน้อย อันนี้มันคือการถือยาวนะครับ เพราะฉะนั้นทองจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยผมจะไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่ จะสนใจแค่ว่าคุณลงมาอีก สี่พัน จุดหรือยัง ถ้าคุณลงมา สี่พัน จุดปุ๊บผมเก็บเพิ่มอีกไม้หนึ่งเก็บเพิ่มอีกไม้หนึ่งค่อนข้างห่างกันครับบางท่านอาจจะมองว่า สี่พัน จุดไกลไปขอพันจุดได้ไหม ขึ้นอยู่กับขนาดพอร์ตและ lot size ถ้าสมมติว่าขนาดพอร์ตและ lot size ของนักลงทุนนั้นมันพอดีกันนะครับ ก็สามารถเทรดได้เช่นเดียวกัน แต่ของผมมัน คือ ผมเน้นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ money management แบบสูงสุดเลย นะฮะ มันก็เลยบอกว่าต้องออกห่างกันประมาณ สี่พัน จุดจริงๆ ต่อการถือไม้ buy ในระยะยาว แล้วมันก็จะสบายใจดีนะครับ นี่ก็คือสำหรับการเทรดทองคำแบบว่าระยะยาว ต่อมามาดูระยะสั้น ระยะสั้น เมื่อกี้เห็นคุณบอกว่ามีปัญหาเหรอ เอ่อ ต้องบอกว่าปัญหามีหน่อยๆครับนักลงทุนครับเริ่มมีปัญหานะ เพราะว่าราคาทองคำนั้นเทกระจาดลงมาเมื่อคืนเนี่ย มันได้มีการสร้าง pattern ทางฝั่งของเทคนิคขึ้นมาตัวหนึ่งครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยต้องบอกกับขา buy ว่าถ้าขา buy อยากจะทำการ buy บริเวณแถวนี้สามารถ buy ได้ไหม ก็จะบอกว่าหลอตน้อยหน่อย หลอตน้อยเนี่ยสามารถ buy ได้ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยดันหลุดลงมานะครับ ก็จะมีจุดสำรองก็คือ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ ก็คือ low เมื่อคืนนี้เลย ซึ่งนักลงทุนสามารถที่จะ buy ซ้ำได้ แต่บริเวณ สอง จุดตรงนี้เนี่ยขอให้ฝั่งขา buy นะครับที่เป็น day trader ทุกคนใช้ lot size ได้น้อยหน่อย ส่วน lot size ที่คิดว่าถ้าทองลงไปถึงเนี่ยโอกาสในการกลับตัวมีสูงมากเลยค่ะคุณ ก็ขอเป็นโซนน้ำเงินล่าง โซนน้ำเงินล่างนี้ยังไงคือเป็นโซนที่มีคนดัก buy แน่ๆอยู่แล้ว ชนิดที่ว่าถ้านักลงทุนมากด buy ด้านล่างเนี่ยยังไงก็เด้ง เพราะฉะนั้น ขอพูดง่ายๆแบบนี้ภาษาไทยเลยครับ สองตัวเลขไม่ว่าจะเป็น สองหกแปดเจ็ดจุดแปดเก้า ก็คือตรงนี้ณขณะปัจจุบันนี้เลย ใครอยากจะ buy กดหลอตน้อยๆ เพื่อเป็นการวัดดวง เพราะว่าถ้าทะลุตรงนี้คือก็กลับขึ้นยอดเดิมได้เลยครับ อันนี้เขาเรียกว่า buy แบบวัดดวง การวัดดวงแปลว่าอะไร แปลว่าไม่ได้มีความมั่นใจมากมาย ความปลอดภัยก็ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นต้องออกหลอตให้เหมาะสมครับ สองหกแปดเจ็ดจุดแปดเก้า และ สองหกเจ็ดสามจุดเจ็ดสี่ สำรองเอาไว้สำหรับคนใจร้อน คนใจเย็น ซึ่งแน่นอนครับว่าอย่างที่ผมบอกว่ามีความปลอดภัยสูงมาก ลงมาด้านล่างนี้มีโอกาสเด้งสูงมากๆครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ว่าไม้ buy บริเวณแถวนี้จะสามารถทำกำไรได้ แต่ขา buy คนที่ใจเย็นก็ต้องแลกมากับโอกาสที่จะไม่ได้ออเดอร์นะครับ ดังนั้นก็ต้องพิจารณาดีๆ หลอดน้อยตรงนี้ก่อนดีไหม ได้ของเลยแต่ความปลอดภัยไม่ค่อยมี หรือรอตรงนี้ปลอดภัยมากเลย แต่ว่าชาตินี้อาจจะไม่ได้ของก็ได้ <laughs> นะครับ ใช้คำว่าชาตินี้เลยนะคุณ <laughs> ขอโทษครับ อ่ะนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ทางฝั่งของราคาทองคำเขาไม่ลงจริงๆ การกลับตัวขึ้นได้ขึ้นได้ถึงไหน เบื้องต้นครับก่อนที่จะกลับไปที่ยอดเดิมก็คือ สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆเขาจะมีในส่วนของตัวจุดนะครับแนวต้านย่อยอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยหนึ่งจุดแปดสี่ ก็ไล่กันตามลำดับครับทุกท่านครับโอเคนะในจุดขา buy เข้าใจชัดเจนนะครับถ้าขา buy เข้าใจชัดเจนรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ทีนี้มาดูขา sell กันบ้างครับคุณผู้ชมครับขา sell ว่าอย่างไรคุณคะทองคำเนี่ยมันจะลงต่ออีกไหมคะขา sell จะได้ทราบคำตอบนะครับช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเพราะว่าทองคำนะเขาเริ่มทำ pattern ฝั่งขา sell มาอย่างที่กับผมได้เรียนแจ้ง ถ้าถามถึงระยะยาวนี่ทองจะลงแบบว่าลงยาวๆเลยได้ไหมเอ่อสำหรับผมนะครับยังไม่ได้ ยังไม่ให้มุมมองสำหรับการลงในระยะยาวจะเป็นลักษณะของการลงอย่างไรก็ได้สุดท้ายเดี๋ยวก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่ดีเพราะว่าพื้นฐานทองคำเนี่ยนอกจากการเทขายทำกำไรแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับดังนั้นถ้าจะถามว่า sell แล้วถือยาวๆเลยได้ไหมคำตอบก็คือยังไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าถามว่าระยะสั้นเนี่ยเขาสู้หน้า buy ได้ไหมคำตอบก็คือว่าสู้ได้ ถามว่าทำไมถึงสู้ได้นะครับเรามาดูดอลลาร์ดอลลาร์เริ่มกลับมาอยู่ในเทรนขาขึ้นแบบระยะสั้นทำลักษณะ pattern เป็นตัว W ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบคำว่าสมบูรณ์แบบก็คือลักษณะของตัว pattern ตัวนี้จะย้อนกลับไปสู่บริเวณ high เดิมนั่นแปลว่า pattern ของตัวดอลลาร์นั้นยังเหลือพื้นที่ในการขึ้นอยู่บ้าง นะครับยังยังไม่สุดนะดังนั้นถ้าถามว่าทองมีโอกาสจะลงต่ออีกไหมมันก็จะมาประจวบเหมาะกับการทำ pattern ภาษาเทคนิคที่เรียกกันว่า bearish flag ส่วนท่านใดที่เป็นมือใหม่ฟังแล้วไม่เข้าใจงงเลยศัพท์เทคนิคก็จะบอกว่ามันคือสัญญาณการลงต่อนะครับถ้าพูดแบบภาษาไทยบ้านๆนะการลงต่อลงไปไหนถ้าเกิดขา sell เขาทำสำเร็จจริงๆอันนี้พูดถึงกรณีสำเร็จโซนน้ำเงินด้านล่างนี้ทองคำจะสามารถลงได้อีกเซตหนึ่งเลยนั่นแปลว่าขา buy ต้องระวังขา sell อาจจะอยู่ด้วยความหวังเหมือนกันว่าถ้าลงต่ออีกชุดหนึ่ง มันลงได้นะ สามพันจุด สี่พัน จุดแต่ ต้องบอกว่าถ้าเขาทำสำเร็จนะครับ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำไม่สำเร็จแล้วคุณเกิดทองมันย้อนขึ้นมาผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะต้องดีดตัวแล้วนี่เลยครับ สองเจ็ดศูนย์หนึ่งจุดแปดสี่ ถ้าทองคำหน้า buy สามารถดันราคาขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้จริงๆนั่นแปลว่าขา sell มีคนส่งสัญญาณบอกกับเราแล้วนะครับว่าอุ๊ยคุณไม่ได้ละ ตอนนี้แสดงว่ากำลัง buy เขากลับมาแล้วเขาจะกลับขึ้นยอดเดิมเราต้องรีบโดดและรีบหนีนะครับแค่นั้นเลยครับผม นี่ก็คือสิ่งที่ขา sell ต้องเฝ้าระวังถามต่อแล้วผมจะ sell ตรงไหนได้บ้างล่ะคุณถ้าวันนี้ถ้าเป็น sell ที่มีโอกาสย่อนะครับก็ต้องเป็นสองราคานี้ สองเจ็ดศูนย์หนึ่งจุดแปดสี่ แหมแล้วมันเป็นจุดไม้ buy ผมพอดีเลยนะอ่าแต่ก็ต้องพูดกันแบบเป็นกลางแหละครับใช่ตรงนี้มันจะมีคนรอ sell สองเจ็ดศูนย์หนึ่งจุดแปดสี่ กับ สองเจ็ หนึ่งเจ็ดจุดห้าสี่ สูงกว่านั้นไม่มีเลยครับมี สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งสอง อันนี้ให้เอาไว้เป็นสำรองนะครับเพื่อออกไม้แก้บริเวณแถวนี้นี่ครับให้แค่สามจุดนี้สำหรับฝั่งของขา sell อ้าว แล้วตอนนี้เนี่ยพี่กด sell ไม่ได้เหรอครับคุณเนี่ยเผื่อมันอาจจะลงต่อก็ได้ ถ้าจะกดตอนนี้เลยมันก็จะเป็นจุดราคาของคนใจร้อนครับก็ ต้องออกหลอดน้อยหน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะต้องวัดดวงกันครับคุณผู้ชม วัดดวงกันยังไงคุณครับก็เมื่อกี้ผมบอกว่า buy buy ใจร้อนมันก็ buy โซนนี้เหมือนกันถ้านักทุน sell ใจร้อนมันก็ต้องไปโซนแถวนี้เช่นเดียวกันครับดังนั้นก็ฝากพิจารณาไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่เทรดหน้า sell อยู่นะอ่ะโอเคครับทุกท่านครับก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะเดี๋ยวผมก็จะต้องไปธุระต่อแล้วนะครับนักทุนครับยังไงวันนี้ขอบพระคุณนักทุนทุกท่านอย่างมากเลยที่เข้ามารับชมรับฟังกัน เดี๋ยว ฝ่ายนิดนึงครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนะครับพอดีเพิ่งกลับมาวันแรกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรากลับมาไลฟ์สดกันขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราจากลากันไปด้วยคลิปวิดีโอนะครับของทางลูกค้าท่านใดที่ใช้บริการกับ Broker เอ็กซ์ เอ็ม อยู่เดี๋ยวผมจะให้วิธีการทำบัญชีแบบ วี ไอ พี ไปนะฮะซึ่งเทรดแล้วเดี๋ยวจะมีเงินกลับคืนไปใน My Wallet ด้วยไม่ใช่โบนัสแต่ว่าเป็นเงินจริงๆใครที่ยังไม่ทำก็ไปทำให้เรียบร้อยนะครับคืนนี้มาไหมครับมาแน่นอนครับพี่สิริพรถ้าผมกลับมาแล้วเดี๋ยวเราทำงานเราไลฟ์สดกันตามปกติเลยครับพี่ภูริเดี๋ยวเจอกันช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะทุกคนนะสวัสดีครับผม